ท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีพิจิก ในช่วงวันที่ 18 ถึง 22 พฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดวงการเงิน ช่วงนี้สำหรับชาวราศีพิจิกแล้ว หันไปทางไหนก็มองเห็นลู่ทางในการทำเงินเต็มไปหมดค่ะ การเงินหาได้จากการทำงานลุยด้วยตัวเองถึงจะปัง เงินทองโชคลาภจะเข้ามาแบบไม่บรรยะบรรยังในช่วงนี้ สิ่งที่ควรระวังและรอบคอบให้มากขึ้น คือในเรื่องของรายจ่ายที่จำเป็นรออยู่ โดยเฉพาะเรื่องของบุตรธิดาที่อาจทำให้ต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่ถ้าคิดจะรวยทางลัดด้วยวิธีการเสี่ยง ไม่ว่าจะเสี่ยงในรูปแบบใดก็ตาม ควรจะพิจารณาให้รอบคอบ เพราะมีเกณฑ์สูงค่ะ ที่จะสูญเสียมากกว่าได้ ส่วนดวงการงานนะคะ ชาวราศีพิจิก ในช่วง 18 ถึง 22 นี้ยังอยู่ในระยะที่ปากเป็นเอกค่ะ ทั้งจากการพูดการเขียนที่ไพเราะเสนาะหู จับใจคนฟังและคนอ่าน หรือผู้ที่มาติดต่อสัมพันธ์ด้วย ที่จะทำให้งานภารกิจที่คาดหวังสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็เป็นระยะที่ควรระวังเหมือนกันนะคะ หลีกเลี่ยงที่จะติดตามทวงถามงานที่ค้างกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะผู้ที่สูงวัยกว่า อาจจะทำให้ถูกเขม็นจนเป็นอุปสรรค นำไปสู่ความล่าช้าของงานเราไปด้วย จนทำให้เกิดความเสียหาย อันนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ หากเราจะติดตามทวงถามงาน บางท่านอาจจะจำเป็นจะต้องรับช่วงต่อจากเขา เราก็ต้องใช้คำพูด แล้วก็ระมัดระวังในการสื่อสารให้ดีๆ ส่วนดวงความรักนะคะ ช่วงนี้ขยันพูด ขยันเขียน ขยันแสดงออกด้วยการกระทำให้คนรัก คู่ครองรู้ได้ว่ารักนะ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้สัมพันธ์รักราบรื่น สดใส และโรแมนติกได้ สำหรับคนโสดนะคะ ที่กำลังไขว่คว้าหารักแท้ ทั้งจากการใช้แอปหาคู่ออนไลน์หรือ การเข้าร่วมกลุ่มทำงานจิตอาสาใดๆ ก็อาจจะเป็นโอกาสดีๆนะคะที่จะได้พบรักเจอคนถูกใจ ที่เขาและเธอก็พร้อมจะร่วมสานสัมพันธ์รัก สานไมตรีอย่างรวดเร็ว แต่เราก็ไม่ควรจะให้ใจไป 100% ควรจะหยั่งใจไว้สักนิด ก่อนคิดจะจริงจัง เพราะมีเกณฑ์สูงนะคะว่าเขาอาจจะมองเราแค่ทางผ่าน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ดังนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจพอสมควร เคล็ดลับการเสริมดวงนะคะทำบุญหรือบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นโลหะ แก่วัด สถานธรรม โรงพยาบาล กู้ภัย หรือผู้ยากไร้ บริจาคเครื่องช่วยหายใจ โดยเฉพาะออกซิเจน จะช่วยหนุนนำดวงชะตาของท่านได้ดีเป็นอย่างมาก สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน สำหรับชาวราศีพิจิกที่กำลังเจอวิกฤตในชีวิตหาทางออกไม่เจอหนี้สินล้นพ้นตัว ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดแก่ท่าน ขอให้งานชิ้นใหญ่เข้ามาสร้างเงินสร้างทองให้ท่านนำไปปลดหนี้ปลดสิน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆ ตลอดปี 2567 และตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจกดแชร์1ครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ